ผมกำลังจะออก BYD Sealion เจ็ด ตัวพรีเมียมเดือนหน้าไปลองขับมาแล้วถูกใจทั้งผมและภรรยา
หืม
ภรรยาขับไปทำงานทุกวันนะครับ ไปกลับ สี่สิบ โล แต่ดูรีวิวช่วงล่างย้วยพี่ๆแนะนำช่วงล่างที่ควรเปลี่ยนหน่อยนะครับ
เอา
ใช้รุ่นไหนเปลี่ยนอะไรบ้าง
มันไม่ใช่ย้วยธรรมดา
มันไม่ได้ย้วยจากช่วง
ย้วย
ย้วย
ล่าง
มันไม่ย้วยจากช่วงล่างแต่มันย้วยจากพื้นฐานของมัน
ทั้งแพลตฟอร์ม
แล้วความเฮงซวยของมันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
คือพอฉันขับปุ๊บเนี่ยเอาแค่ฉันวิ่งวนทางด่วนหนึ่งรอบเนี่ย
อืม
อืม
กูลงมากูยังเมารถอะ
อืม
อืม
คือมันเป็นรถที่มีความประหลาดตรงที่ว่า มึงเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า แต่ feeling พวงมาลัยมึงคือ Altis ตัวแบทพิท
อืม
อ่า
เลย
อืม
ขอย้ำว่าแทบจะเรียกว่าเหมือนมากแล้วมึงเจอกับตำแหน่ง
อืม
seating position ที่สูง
อืม
สูงแบบกดไม่ลงด้วย สูงกว่า X-Force ด้วย
ครับ
แล้วมึงพยายามกด body ให้เตี้ย
อืม
ได้แค่นั้นแล้วพอ
ทรงจะได้ลู่ลมหน่อย
พอเวลาเลี้ยวเข้าปุ๊บโค้งเสร็จปุ๊บมันจะโยนออกข้างนี้เลย
อืมอืม
แล้วโยนไปอย่างนี้เลย
โอ้
ซึ่งแบบ
อืม
โอ้
ไม่โอเค
อืม
คือไอสิ่งที่ยังถ่วงให้รถยังอยู่ในโค้งคือน้ำหนักแบตเตอรี่ล้วนๆ
อืม
อืม
แต่ตัวคนนี่แทบจะออกนอกรถไปแล้ว
อืม
เอ้า
รู้สึกว่ามัน
โมเมนตัมไม่ดีไม่ธรรมชาติถูกไหม
อืม
คันเนี้ยเพราะฉะนั้นโช้คอะมันจะแก้ยากไงคือแก้ถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้แหละแต่
นะฮะ
ประมาณ
มันจะแก้แล้วมันจะทำให้ช่วงล่างความเร็วต่ำมันตึงตังเพราะว่าน้ำหนักแบตเตอรี่มันหนัก
อืม
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า Sealion เจ็ด เนี่ย ถ้าคุณจะซื้อเพราะคุณจะซื้อเรื่อง interior มันก็ใช่ แต่ผมขอเตือนอย่างหนึ่ง ตอนนี้มันมีปัญหาบางอย่างที่เป็น defect ของลูกค้า Sealion เจ็ด ที่เขาเจออยู่ในเพจ
ครับ
ผู้ใช้กรุณาไปดูตรงนั้นซะก่อน แล้วผมบอกเลยว่าเคสนั้นซีเรียสมาก และผมมองว่าถ้าคุณจะซื้อ Sealion เจ็ด คุณคิดดีๆนะ
อืม
หาตัวอื่นไหม <coughs> ตามนี้
นะ
พี วาย ดี แทบ
อืม
อืม
BYD ทุกคันเราขออนุญาตไม่แนะนำยกเว้น Dolphin
เพราะช่วงนี้เคสมันเยอะอะ
เคสเยอะปัญหาเยอะแล้วมีอะไรที่มันซุกซ่อนใต้พรมอีกเยอะมากเลยอะ่ะจนรู้สึกเอาตรงๆนะ
นะ
ไป เอ็ม จี เหอะแค่นี้
ไป เอ็ม จี ยังจะดีสักกว่า ไป Ford ยังดีๆสักกว่า
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออยังยังรู้สึกว่ายังพอจะหาคนช่วยเหลือแก้ปัญหาได้